สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านทุกคนนะคะ และก็สวัสดีชาวส่องทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญภา Tarot ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมในวันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุนนะคะ บุญภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็ คนรักของคุณนะคะ บุญภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ มาเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ โอ้ The Sun นะคะเพื่อนๆดีมากๆเลย พลังงานของคุณใบแรกก็เป็น The Sun เลยนะคะเพื่อนชาวธาตุลม สามเหรียญ ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญ ราชาถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย 10ถ้วย Judgment The Death 4ถ้วย พลังงานของชาวธาตุลมในวันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ พลังงานของคุณไพ่ใบแรกขึ้น The Sun นะคะเพื่อนๆ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อนะคะ คุณพราวนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะ คุณจะมีเสน่ห์ดูดีสวยหล่อนะคะ ชาวธาตุลมมาท่านบางคนนะ คุณมีความสุขนะคะเพื่อนๆ10ถ้วยนี้10ถ้วยแล้วก็ คุณมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็ได้เก็บเงินนะคะเพื่อนคุณมีความสุขนะคะ คุณมีพลังงานของความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะเพื่อนเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีความหนักแน่นนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวของคุณหมดเลยนะคะเพื่อนนี่ อยู่ในตัวของคุณหมดเลย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันทำงาน มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งนะคุณมีวาจาที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ คุณเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่ มีวาจาที่ไพเราะนะคะ พูดจาอะไรกับใคร มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบคุณนะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการค้าขายหรือการเป็นเซลล์ ค้าขายบริการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดคำจานะคะนี่คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากๆเลย ถ้าคุณขายของออนไลน์ หรือ มีหน้าร้านก็ตาม หรือไม่มีหน้าร้านก็ตามนะคะ คุณจะขายของได้นะคะเพื่อนนี้ คุณจะมีลูกค้าเข้ามาทั้งลูกค้าหน้าเก่าและก็หน้าใหม่เข้ามานะ เสน่ห์เมตตามหานิยมอยู่ที่ปาก วาจาเรียกทรัพย์ วาจาเรียกเงินเรียกทอง วาจาพารวยนะคะ สามเหรียญแล้วก็ The Sun ขึ้นมา ใกล้ๆกันเลยนะคะเพื่อนนี่มีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากๆเลยคุณในช่วงนี้นะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะ ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะพบเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะคะ เพราะว่า The Death ขึ้นมานะคะนี่ ตอนนี้คุณหลุดพ้นแล้วนะคะเพื่อน คุณหลุดพ้นแล้วจากอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่คุณได้พบเจอนะคะ เพราะว่า Judgment ขึ้นมา Judgment นี่คือไพ่แห่งการหลุดพ้น คุณจะหลุดพ้นแล้วจากบ่วงกรรมวิบากกรรม ต่างๆ ที่คุณได้พบเจอนะคะ ชีวิตของคุณกลายเป็น The Sun นะคะ คุณมีความสุขมากขึ้นนะตอนนี้นะ มีความสุขมากๆเลยกับการใช้ชีวิตของคุณนะคะ บางคนนะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะจบกับความรักมานะคะเพื่อนๆเนี่ย The Death คือการจบนะคะ คุณกับคู่ของคุณในครั้งนั้นต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักของคุณกับคู่ของคุณในอดีตที่ผ่านมานะ มันได้จบสิ้นลงแล้วนะคะเพื่อนๆชีวิตของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆนี่ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าที่คุณได้พบเจอความรักที่มีความผิดหวังและก็เสียใจ แล้วก็ความรักที่มันไปต่อกันไม่ได้ ความรักที่มันต้องเลิกลาหย่าร้างกันไป มีปัญหาประเด็นกันไปนะคะ นั่นคือบ่วงกรรมวิบากกรรมที่คุณกับเขาจะต้อง ได้มาชดใช้กันนะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ The Death ขึ้นมาใกล้ๆกันเลยนะคะ ที่คุณทั้งสองคนจะต้องได้มาชดใช้กันนะคะ แต่ณตอนนี้คุณกับเขาได้ชดใช้กันหมดแล้วนะคะนี่ ชดใช้กันหมดสิ้นจบสิ้นแล้ว คุณหลุดพ้นจากบ่วงกรรมวิบากกรรมในเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะ และตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปที่ทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยเนี่ยคุณแข็งแกร่งมากขึ้น กลายเป็นคนที่ ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะเพื่อนนี่ เบื่อความรักนะคะ นี่มีคนนะคะ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ เพื่อนคุณมีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เนี่ยมีคนเข้าหาคุณเยอะเลยนะคะ แต่คุณไม่ได้สนใจนะคะเพื่อนนี่เห็นไหม นั่งอยู่ในหน้าต่างนี่มีคนมามอบความรักให้กับคุณข้างนอกเห็นไหม เอามาวางให้คุณเลย แต่คุณไม่ได้สนใจนะคะ เพราะว่าคุณไม่อยากจะเจอความรักเหมือนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าความรักที่ผ่านมาคุณพบเจอนะทุกข์เหลือเกินนะคะนี่ The Death คือทุกข์นะคะ ทุกข์มากๆเลยในอดีตที่ผ่านมานะทำให้คุณเบื่อหน่ายในเรื่องความรักนะคะ ไม่ได้รักใครง่ายๆแต่คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะเพื่อนคุณก็มองมองดูอยู่นะคะ ว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะเป็นคนแบบไหนแบบไหนคุณมองอยู่ ถ้าเป็นคนที่เจ้าชู้หรือว่าจะมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ คุณก็ไม่เอานะคะเพื่อนคุณไม่สนใจนะคะเนี่ยไม่สนใจ คุณ จะรอคอยคนที่ มีความรักที่ดีมามอบให้กับคุณเท่านั้น ความรักที่มีรักจริง จริงจังจริงใจ และรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้น ราชินีถือดาบนี่ คุณจะรอคอยคนที่มีความรักที่มีรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นนะคะ และคุณก็จะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับเขาเช่นกันนะคะนี่คุณอยากจะมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะเพื่อนๆนะคะนี่ ถ้ามีความรักอีกทีขอมีความรักที่ดีๆ รักเดียวใจเดียวให้แก่กันและกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตายังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีความรักที่มั่นคงไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แนวคิดของคุณนะ แต่ณตอนนี้คุณสบายแล้วนะคะเพื่อนนี่สบายสบายนะคะ คุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะตอนนี้นะ ถ้ามีความรัก ครั้งใหม่นี้นะ ถ้าเจอแต่คนไม่ดีคุณก็ไม่เอานะคะ ไม่เอาอยู่เป็นโสดดีกว่าสบายใจมีความสุขด้วยอะไรประมาณนี้นะคะนี่ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักครั้งใหม่ของคุณกันนะคะ ว่าคุณจะพบเจอคนแบบไหนนะคะ ขอดูความรักครั้งใหม่ให้กับชาว ธาตุลมหน่อยค่ะ เรามาทำสมาธิกันนะคะ ขอดูความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ 1 เหรียญโอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชาวธาตุลม ไพ่ขึ้นมาใบแรกก็1เหรียญเลยนะคะใบแรกของคุณก็ The Sun นะคะใบแรกของคนรักของคุณก็1เหรียญนะคะเพื่อนๆโอ้ดีมากๆเลยพลังงานของคนรัก ที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุลมคนคนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนๆนี่ก็มีบ้านหลังใหญ่เลยก็มีมรดกทรัพย์สินเงินทองก็มีที่ดินกว้างเลยคนคนนี้นะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะก็จะมีพลังงานของความรักที่มีความหนักแน่น มั่นคงซื่อตรงให้กับคุณนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณนะคะเขาเป็นคนรวยนะคะ เขาจะเข้ามา support คุณนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ โอ้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่บุญภาก็สับไพ่นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้นี่1เหรียญแล้วก็10เหรียญขึ้นมานะคะ โอ้ดีมากๆเลยนะคะนี่คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะ หรือครอบครัวเขาพ่อแม่เขา มีมรดกทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะนี่ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณจะสุขสบายไปทั้งชาติเลยนะคะเพื่อนๆนี่เขารวยมากๆเลยนี่ชีวิตของเขานะคะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงนะคะนี่หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยนะ ในอนาคตมาข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานได้อยู่ร่วมกันคุณกับเขาจะพากันรวยนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจะพาคุณสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะนี่ โอ้ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงต่อกันและกันนะคะ5ดาบ พลังงานของคนคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะจริงจังกับชีวิตเท่าไหร่นะคะเพื่อนนี่ เล่นๆนะคะแต่ เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองนะคะเขาจะทิ้งนิสัยของเขาที่เขาทำตัวเหลวไหลทำตัวที่ไม่จริงจังกับชีวิตนะคะอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากไปไหนก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะนี่ เขาจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองแล้วก็เป็นคนที่ มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ ตั้งใจทำงานตั้งใจทำมาหากินนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองหมดเลยถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเขาก็จะมีความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณเท่านั้นนะคะ สามไม้เท้านี่ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะที่เขารอคอยมาตั้งนานแล้วนะคะได้พบแล้วก็คือคุณนะคะ สามดาบคนคนนี้เขาอาจจะเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องความรักมาก่อนนะคะคนของเขาหรือเขาก็ได้นะคะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ทำให้ความรักของเขาครั้งนั้นไปต่อกันไม่ได้นะคะนี่ แต่ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เขาจะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณเท่านั้นนะคะเขาจะไม่ยอมดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เด็ดขาดเพราะว่าเขารู้แล้วนะคะเขาผ่านมาแล้วเขารู้แล้วว่าความรักที่มีเราสามคนนั้นทำให้เขาทุกข์นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขก็เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน ความสุขประเดี๋ยวประดาวอะไรประมาณนี้นะคะนี่เขาไม่ต้องการแล้วนะคะ เขาต้องการความรักที่มีความมั่นคงนะคะ10เหรียญนะคะนี่9ไม้เท้านะคะ คนคนนี้ เมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมาปกป้องคุณนะคะเพื่อนๆนี่เขาจะมาปกป้องคุณปกป้องความรักของคุณกับเขานะคะ ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความมั่นคงนะคะเห็นไหมเห็นไหมเขาถือโล่มานะคะนี่ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่จะเข้ามาในความรักของคุณกับเขานะคะ นี่กระเด็นกระดอนออกไปหมดเลยเนี่ยเข้ามาปกป้องคุณ ปกป้องความรักของคุณกับเขานะคะ ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงนะคะ Strength นะคะนี่คนคนนี้ก็เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งเติบโตและตื่นรู้ในเรื่องความรักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีอีโก้ไม่ยอมใครนะคะ แต่พอ เข้ามาเจอคุณนะคะ เขาได้มาพบมาเจอคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะนี่เขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ สิงโตผู้เป็นเจ้าป่านะคะ คุณสามารถสยบได้นะคะ คุณสามารถมานั่งใกล้ๆสิงโตผู้เป็นเจ้าป่าได้โดยที่เขาไม่ทำร้ายคุณเลยนะคะนี่เห็นไหมเขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เขาอยากมีความรักที่มีความมั่นคงกับคุณอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวยังมีความสุขนะคะ คนคนนี้เขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะเขาจะมีความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณ ความรักที่มีค่ามีราคา มีผลต่อจิตใจของเขา เขาจะดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ ปกป้องความรักของคุณกับเขา ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ The Moon นี่เมื่อคนคนนี้กับคุณได้รู้จักกันได้พูดได้คุยกันแล้วนะคะ เนี่ยเขาคนนี้จะคิดถึงคุณอย่างหนักเลยนะคะคนนี้คิดถึงคุณอย่างหนักเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเนี่ยกลางวันก็ทำงานอยู่ก็คิดถึงคุณ กลางคืนก็ คิดถึงคุณ คิดถึงตอนที่ได้พูดคุยกับคุณและมีความสุขนะคะ คิดถึงแล้วก็นอนไม่หลับนะคะนี่ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้นะคะนี่อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้ก็มองคุณแล้วว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนลึกลับน่าค้นหานะคะ เขารักคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนคนคนนี้นะ9เหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยก็มีฐานะดีนะคะคนนี้9เหรียญแล้วก็10เหรียญแล้วก็1เหรียญขึ้นมานะคะ โอ้ไพ่แห่งเหรียญสูงสุดขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆนี้ เขามีฐานะดีนี่คนคนนี้เขาจะมาเปย์คุณนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วได้พูดได้คุยกับคุณแล้วนะคะ เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดกับคุณ อยากจะเข้ามาเปย์คุณ อยากจะมาดูแลคุณ อยากจะมีวันเวลาที่ดีๆร่วมกับคุณนะคะนี่เขารักคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะมาเปย์คุณจะมา support คุณดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักคนคนนี้นะเขาก็จะมีความรักที่ มีความรักจริงจริงจังจริงใจ และมีความรักที่มีความมั่นคงหนักแน่นให้กับคุณเท่านั้นนะคะ รักคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคนคนนี้เขาจะมาดูแลในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะคุณจะสุขสบายนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนรวยนะคะเพื่อนๆนี้ หรือถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้รวยนะคะ ในอนาคตบางข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันนะคะเขากับคุณจะพากันรวยนะคะคุณจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคะถ้าคุณกับคนรักของคุณคนคนนี้ได้พูดได้คุยได้พบได้เจอกันแล้วนะคะเขากับคุณอาจจะได้พูดกันถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างอนาคตไปด้วยกันอย่างมีความมั่นคงนะคะนี่ โอ้ดีมากๆเลยนะคะเห็นไหมสี่ไม้เท้านี่คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะวันนี้ มีบ้านนะคะคุณกับเขาจะมีบ้านหลังใหญ่เลยเห็นไหมมีความสว่างไสวมีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปหมดเลยนะคะนี่คุณจะมีความสุขมากๆเลยกับความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาคิดไปไกลเลยนะคะคนคนนี้เขาอยากจะมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ อย่างมีความมั่นคง อยากมาแต่งงานกับคุณอยากมาอยู่ใกล้ชิดคุณอยากมาเปย์อยากมาดูแลอยากมาเอาใจใส่คุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนคนนี้นะเนี่ย เขารักคุณนะคะ สองดาบ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอคนรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ คนรัก ของชาวธาตุลมคนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุลมนะเหมือนคุณก็ได้นะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้ก็อาจจะพบเจอความรักที่มีความผิดหวังเสียใจนะคะเขาอาจจะไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เคยทำร้ายจิตใจคู่ของเขา เคยดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ทำให้ความรักของเขากับคู่ของเขามันต้องจบไปพังไปนะคะนี่ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเขาจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวของเขาทั้งหมดเลยเขาจะไม่มีเรื่องราวแบบนั้นเข้ามา ให้คุณอย่างเด็ดขาดนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขา เขาจะมาแก้ไขอดีตของเขาเขาจะเป็นคนที่ดีนะคะเขาจะมีความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นนะคะ เขาจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างมีความมั่นคง มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกันนะคะ สี่ถ้วยเห็นไหมคนคนนี้เขาเบื่อหน่ายนะคะคนนี้หลังจากที่เขาพบเจอความรัก ในอดีตที่ผ่านมาทำให้เขาทุกข์ทำให้เขาเบื่อหน่ายนะคะเบื่อหน่ายในเรื่องความรักเขาไม่ได้รักใครง่ายๆเลยหลังจากนั้นมานะเนี่ย สี่ถ้วยนี่ทำให้เขาเลือกความรักนะคะมีคนมามอบความรักให้กับเขาเห็นไหมถ้วยวางอยู่ข้างหน้าเขานี่มีคนมามอบความรักให้กับเขาเขาไม่ได้สนใจเลยคนคนนี้นะไม่เอานะคะกลัวเหลือเกินกลัวพบเจอความรักที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลือกนะคะ ตั้งแต่นั้นมาเขากลายเป็นคนที่ มีความมั่นคง ทางจิตใจมากขึ้นนะคะ เขาจะรอคอยคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นสามไม้เท้าเนี่ยเขาก็ได้มาพบมาเจอคุณนะคะ ได้มาพบมาเจอคุณคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะ เขาเลือกคุณนะคะเพื่อนนี่เขาไม่ได้เลือกใครเลยมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะเขาไม่ได้เลือกใครเลยแต่เขาเลือกคุณนะคะเขารักคุณ อยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณยังมีความมั่นคงนะคะ คุณก็เหมือนกันนะคะเพื่อนคุณก็มีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์เหมือนกันคุณก็มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะนี่สี่ถ้วยนะคะนี่คุณอ่ะสี่ถ้วยเขาก็สี่ถ้วยเห็นไหมเนี่ย มีคนเข้าหาคุณเยอะคุณก็ไม่ได้สนใจใครนะคะเพื่อนเพราะว่าคุณก็เจ็บมาจบกับความรักมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆบางคนนะนี่ไม่ได้สนใจใครเลย รอคอยคนที่ใช่คนที่จะมาเป็นคนรักเดียวรักเดียวใจเดียวให้กับคุณเท่านั้นราชินีถือดาบนี่คุณก็จะได้พบได้เจอ เขาคนนี้นะคะเขาคนนี้ก็จะมีความรักที่มีความรักเดียวใจเดียวความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้านี่คนคนนี้เขาจะมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณด้วยความสดใสสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาเห็นไหมแม้แต่ไม้เท้าของเขาก็มีแสงสว่างขึ้นมานะคะนี่แม่กาของเขาสว่างไสวหมดเลยนะคะความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสว่างไสวไม่มืดครึ้มเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะมีแต่ความสบายอกสบายใจนะคะไปไหนไปกันนะคะไปกินข้าวนอกบ้านกันไปเที่ยวไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะคุณทั้งสองคนจะเชื่อใจกันและกันนะคะเพราะว่าคุณทั้งสองคน ไม่อยากจะ ผิดหวังและเสียใจ เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ สี่เหรียญคนคนนี้ก็เป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่ ฉลาดในการใช้จ่ายเงินฉลาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเขาเป็นคนที่จะใช้จ่ายอะไรเขารู้หมดนะคะนี่อันไหนควรจ่ายอันไหนไม่ควรจ่ายนะคะถึงทำให้เขามีเงินเยอะคนคนนี้นะเขาเป็นคนฉลาดนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าการเงินขึ้นมาเยอะนะออกเงินกู้หรือทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีธนาคารก็ได้นะคะหรือ ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินทุกชนิดนะคะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะคนคนนี้นะคะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นระดับหัวหน้าเป็นผู้คุมระดับหัวหน้านะคะ เด็กถือเหรียญคนใจดีนะคะคนคนนี้นะเขาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองเป็นคนที่ใจดีมากขึ้นเป็นคนหนักแน่นนะคะหนักแน่นสุขุมนะคะคนคนนี้นะเมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ คุณสบายใจได้เลยนะคะคนนี้เขาไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยคนคนนี้นะเขารักคุณเขาจะมาดูแลคอยเอาใจใส่คุณนะคะ Chariot ชาวธาตุลมบางท่านบางคนคุณจะพบเจอความรักครั้งใหม่กับคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะเพื่อนนี้ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะนี่คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะคุณอยากจะไปไหนเขาจะพาคุณท่องเที่ยวนะคะเพื่อนนี่ ไปท่องเที่ยวต่างประเทศกันนะคะไปฮันนีมูนกันหรือ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะถ้าคุณกับคนรักของคุณอยู่ไกลกันนะคะเขาอาจจะอยู่ต่างแดนนะคะหรือ เขาอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะได้นัดพบเจอกันก็ได้นะคะคุณเดินทางไปหาเขานะคะก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ ราชาถือเหรียญโอ้นะคะมีแต่เหรียญขึ้นมานะคะเพื่อนคนรวยคนคนนี้เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองเขามีความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเห็นไหมคุณเหมือนเหรียญที่เขา วางอยู่บนตักเขาเห็นไหม เขาจะทนุถนอมคุณนะคะเขาจะดูแลเอาใจใส่คุณคนคนนี้นะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเด็ดขาด เขาจะไปไหนคุณจะไปไหนเขาจะพาคุณไปหมดเลยคนคนนี้นะเขารักคุณเห็นไหมคุณมีค่าต่อจิตใจของเขา มีค่าต่อชีวิตของเขานะคะเขารักคุณนะคะนี่เขาจะมาคอยดูแลคอย support คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้เพื่อนๆ คุณพบคู่นะคะเพื่อนๆชาวธาตุลมนี่ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะเพื่อนเห็นไหม นี่ขึ้นมา ติดติดกันเลยนะคะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆนี่ คู่ทรัพย์คู่โชคคู่ที่คุณทั้งสองคนอยู่ด้วยกันและพากันเจริญรุ่งเรืองคู่ที่คุณทั้งสองคน เป็นคู่ที่มีนิสัยใจคอเหมือนกันเลยนะคะนี่หนักแน่นนะคะหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงเหมือนกันเลยนิสัยใจคอเหมือนกันเลยเนี่ยเมื่อเขาเห็นคุณแล้วเห็นไหมเนี่ยเมื่อเขาเห็นคุณปุ๊บเขารู้เลยคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะ คนที่เขารอคอยมานานแสนนานก็คือคุณนิสัยใจคอนะคะ เหมือนกันเลยชอบเก็บเงินชอบหาเงินชอบเก็บเงินนี่ คุณทั้งสองคนเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ที่พากันเจริญรุ่งเรืองนะคะคุณจะพากันสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะคุณจะรวยนะคะเพื่อนในอนาคตข้างหน้านะคู่ทรัพย์คู่โชคคู่สร้างคู่สมนะคะสมกันดังกิ่งทองใบหยกนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็สวยถ้าเป็นผู้ชายคุณก็หล่อนะคะเห็นไหมนี่ เป็นคนหล่อคนสวยนะคะเพื่อนคุณกับคู่ของคุณนะคะ โอ้ The Lover ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ นี่ดีมากๆเลยนะคะ The Lover คือความรักที่คุณทั้งสองคน เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่จับมือกันลงมาเกิดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยจ้องคอยมองคุณทั้งสองคนอยู่นะคะนี่คุณทั้งสองคนเห็นไหม หน้าอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีรูปหัวใจอยู่นะคะนี่คุณทั้งสองคนเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่ตามกันมาจับมือกันลงมาเกิดนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอและได้อยู่ร่วมกันแล้วนะคะ ในอนาคตข้างหน้าคุณทั้งสองคนจะไม่ยอมปล่อยมือกันไปไหนเด็ดขาดนะคะนี่ ไม่ยอมปล่อยมือกันไปไหนเด็ดขาด ไปไหนก็ไปด้วยกันนะรักกันนะคะ คุณทั้งสองคนจะมีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้คุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกัน เห็นไหมจับมือกันมีแรงดึงดูดมากมาย เห็นไหมมีแสงออกมานะคะเพื่อนนี่ มีแสงออกมาเนี่ยมีแรงดึงดูดต่อกันและกันอย่างมากมาย เมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้วได้พูดได้คุยกันแล้วนะ พลังงานของคู่แท้ของคุณทั้งสองคนจะแผ่ออกจากตัวของกันและกันมาทำให้กันและกันได้รับรู้นะคะ คุณทั้งสองคนจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมรู้สึกว่าเพิ่งรู้จักกัน ทำไมรู้สึกว่า เหมือนเคยรู้จักกันมาตั้งนาน คุ้นเคยกันเหลือเกิน มีความผูกพันเหลือเกินนะคะทำไมรักเหลือเกินทำไมรักคนนี้เหลือเกิน มีความรู้สึกว่ามีความอบอุ่น มีความสบายใจนะคะ ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะคะคุณจะรักกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคุณจะไม่ยอมปล่อยกันไปไหนเด็ดขาดนี่คุณ จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปทุกสุขร่วมกันจะไม่ยอมปล่อยมือกันไปไหนเด็ดขาดนี่คุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงเห็นไหมคุณจะสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกัน คุณจะมีความสุข10ถ้วยเห็นไหม10ถ้วย10เหรียญนี่คุณจะมีความสุขมากๆเลยกับความรักครั้งนี้นะคะ ความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงต่อกันและกัน คุณจะพากันรวยนะคะ โอ้ดีมากๆเลยความรักของชาวธาตุลมในครั้งนี้นะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ